สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านก็พอกันที่เก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพอกันยับ แรงๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปกันแบบนี้คือเก่าพี่น้อง เอา
ได้ของฝาก
อันนี้ไปฝากบ้านโนนสูง
บดีพี่น้อง
อันนี้ของ
ไม่มีเป็นมือกล้องให้
น้องแคท ยาบำรุง
บ่ฮู้ว่าน้องแคทสิมาหรือบ่เนาะ
บ่ฮู้ ยินเทื่อมื้อเช้าเพิ่นว่ามา แต่บ่ฮู้เจ้าว่าเพิ่นเมื่อหรือจัก เขาจะเอาไปฝาก ของฝากจาก เยอรมัน
ป้าทำมาแต่เกงกวงแต่ไกลเด้อพี่น้อง
พวงตะไคร้ ไปฝากน้องแคทอันนี้ค่ะ
อัน นี้เฮ็ดนะจะไปฝากบ้านหลังสีเขียว
มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้นางก็เลยสิฝากไปให้นาง อันนี้ก็เฮ็ดสิไปฝากบ้านโนนสูงพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็เริ่มสิเบิดแต่พี่น้อง เพราะว่ามันเฮาก็เก็บแต่เฮิงเลยเนาะ
เก็บหลายถึงมื้อเลย
เก็บไว้เถื่อเลย ไป ไปกับไปมี่แหละพี่น้องเอ้ย รถอีห่างแค่ขี่ใต้ทางอยู่ได้แหละ รถอีห่าง ตาย
ตาย
ตาย ถือยา ถือยาพี่ปะ
ทุญา เกี่ยวทุญา
หือท้องหือใสโอ้โซ่โซ่พุง โซ่พุง เอ้ยหัวอีกแล้ว โซ่พุงอีกแล้ว
ทุญาลูก
เพิ่นน่ะเพิ่นโซ่พุงโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย บ่าวเพิ่น ถือยาลูก
เนี่ยบายบายเขาสิไปปลาละ
บ๊ายบาย
บายบาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เฮ็ดอีหยังโอ้ย ไปกับแม่มี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่าบ้านเพิ่นนั้น มีงานว่าซั่น แต่เฮาบ่ได้ไป เพราะว่ายากหลานกับอันน่ะ น้องเกล พ่อแม่เพิ่นก็ไปหาขี้ตก ชมบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง เอาอัน เฮ็ดไปให้เพิ่นแนว เฮาก็บ่ได้ไปแต่หึงเลย โอ้ยเด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเลิกโรงเรียน 3-4 โมง4 โมงนี่ เด็กน้อยเลิกโรงเรียน เฮาก็บ่ได้ไปบ้านโนนสูงแต่เฮิงแต่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นตั้งแต่ ไปพักกระเดาบ่ แต่พุ่นแหละ อีกอย่างเฮาก็บ่อยากขี่รถทางไกลนะพี่น้อง
เอาผักกระเดาให้เราให้อัน ช่วยเราเอาขึ้นจ้ะ
<laughs> เคยหลา เคยหลาขึ้นเอาละมั่งก็ไปอยู่ในไส อ๋อ บ่ได้ไปแต่พุ่นแหละหมอเพิ่นว่าบ่ให้ขี่รถหลาย บ่เฮ็ดเวียกหนักก็เลยบ่ได้ไปไสเลย มีแต่ไปแต่แถวเฮือน หากะสิไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียน เฮ้ยรถผู้ใดสมากี่ไว้แท้นะ สมาซิ่งแท้ กี่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้จะนั่งเขา บ้านน้ำบ่อพี่น้องเอ้ย บ้านน้ำบ่อใหญ่ กำลังจีฮอดบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย จะไปแต่บ่มีคนจะคนบ่จ๊ะ มา เจาะอยู่ห่มมันพุ่นละ
ม่วงนี่
ผู้
ผมใช้เนาะ
โอ้เขาเจ้าอยู่ แต่ มาฮอดแล้วพี่น้อง
เราก็มาหอดเลยพี่น้อง
<laughs> พอดีพอ <laughs> มาฮอดเลยพอน้องแคทพอดี ไป
มีของฝาก
อันนี้ของฝากของน้องแคท จากคุณพี่นก ไป เดือนไม่เขาเสียบอย่างนี้ใช้
เฮาบ่ได้มาแต่เหิงนะพี่น้อง
นี่บอก เอออันนี้นะของเราเลยนะ
ป้าพากันเฮ็ด
บ่ยาก
เวียกเฮ็ดงาน
บ่คงเป็นไม่ห้องบ่เป็นไปกันได้บ่ยังกัน
ยังคนลวงลายเมื่อปลากันเบิด
บ่
สบายดีพี่น้องเว้ย
ไปดีพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเราบ่ได้นั่งไปไส บ้านนี้มาเฮ็ดข้าวหมากคู่ก็ลืมใส่มันยังก็ลืมใส่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้ก็รู้แต่ผืดอยู่ มีแต่คนสั่ง
เดือนเหี่ยจ้ะ
มีแต่สร้าง
เห็นแล้วมันบ่มียาทางใน
เดือนมันคือสิเมื่อแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดช่อยกัน
บ่
พี่น้องเอ้ยแต่งแต่เช้าที่มันค่ำยังบ่ได้แล้ว
จะนายอ้ายเพิ่นมาแต่ปักโซ่
บ่ได้ว่าแต่เช้าแล้วพ่อผู้ขา
เรามาพอ
แต่ว่าเนาะ
ตั้งแต่วานนี่
เขาเห็นยังกิน
<laughs>
วานนี่
แต่เมื่อวานนี่ อ้าวเดือนมึงบัดว่านั่งยังเขาเห็นยังเซลๆอยู่
อ้าวกับมันหลายคนเอามาเห็ด
เอายามาให้น้องแคท
โอ้ย
ที่เสียน
เดือนบัวละ
ที่เสียทิมแล้วนั่งมันแหละให้อีจอยไปซื้อไปซื้อแหล่ๆ
เอายาจาก
ของฝากอะไรดิ
มา
กอง
แม่น
พี่น้อง
ฝากมาให้น้องแคท
ยัง
ถามผลเองเด้อยานะ ถามพี่นกเองเด้อ
อะไรเนี่ย
ยามาจากเยอรมันนั่นแหละ
กินแล้วพีบ่
กินแล้วอ้วน
อยากจะได้มันกินแต่ตุ๋ย
กินแล้วหยุดหายใจ
เอาคืนไป กินแล้วหยุดหายใจ
ขออภัยแล้วพี่น้องว่าหยอก
เราหยอกกันพี่น้องเอ้ย
ยาบำรุงเงิน
เขาบอกว่าผมบ่ได้หัว
อันนี้คืออะไร
บำรุง เอาใส่ตู้เย็นซะก่อน
มันคืออย่าง
ช็อกโกแลต
มันคือแนวกิน
แม่นเอาใส่ตู้เย็นซะก่อนเธอ
เฮ้ยอันนี้กินเลย
มาสิซีมหายเด้อกิน
กินเลยเขียวแมงตัวนี้
กินแล้วเขียวแมง
กินบ่ได้เขียวแมง
บออยากจะกินแล้วหยุดหายใจ
เด็กน้อยเกี่ยวสิแห้ง
มันกินแล้วกินได้เลย
อันยาบำรุงครรภ์บำรุงอัน ลูกเด้
โอ้ มาฟันกันแล้วจากแล้วกับกู
กินอะไรกับทุก คนละสุดเนาะ
กูกระเทียม บำรุง
บำรุงลูก
ให้นักซุยกินเนี่ยตี
บำรุงลูกในท้อง
กับ
ไอ้กูพี่
บ้านโนนสูงมีงานพี่น้อง
มี แต่พูนตั้งชั้นพี่น้องแถวนี้
ให้เจ๊น่ะแดงพี่
บาวัคซีนนะประกาศจนเมื่อยกับบ่ได้วัคซีน
โอ้ยผู้ลังคนบอกว่าถีบไป
บ่ยากเนาะ
ผู้ลังคนบอกว่าถีบมาเลย
จนเขาหล่อโจดเอา
แม่น
ของฟรีแต่แท้แล้ว
บ่ได้เสียเงินเสียคำไปแล้ว
เดี๋ยวน้องเดือนแห่งขักบริสีจะเข็ม
ของพี่แต่ ก็จะรอจดสื่อกันไม่อยู่ได้ไป
ไปไหนบ่บ้านนี้บ่ไปบ่ได้แล้ว
เอ้ยใครดูได้เว้ยอันนี้
มันต้องบีบด้วยฮะว่ะ
บีบลง
บ่เฮ้ยยู่ข่าวแน่นี่เฮ้ย
เออ
มันจะออกได้ใจเฮ้ย
เออจะอยู่เขากับคอทองได้มองจะบีบนั่นเนี่ย
มันก็เป็นฟองก็เออทอง
เออ
ทองโลดบัดนี้
โอ้ ยบ้านนอกได้ของอันรู้
พี่ เพื่อบีบ
เฮ้ยถอกออกมาพี่บ้าบ่ทันได้
บอ
ยัง
กินก็สิได้ถอก
บีบเลยขอดังเทิง สิเมนนะ
ถามเผื่อจะกอดกินอะไร
เฮ้ยต้องถามซะก่อนมากินอะไรกินหมวดสู้อ่ะกินเลยยุหันใจอีดีเห็นอะไร
ย่างจะบอก
เรื่อยขั้นตัวนี้อยากทดสอบให้อยู่
เอ้ยแต่ว่ามันก็สิกินบ่ได้ดอก
ไอ้บู
โดย
ต้องใส่อะไรก่อน
มาคู
ต้องใส่แข็ง
กำลังเตรียม
ทอง
ขอบคุณละลายจ้า
ได้เจ็ดห่อเลยพ่อ
นี่คุณบอก
เพิ่นว่า
โดย
เพิ่นบอกอยู่ว่า
ได้จักอันละพอสอนน่ะได้อันเดียวนี่เด้
ให้แบ่งให้น้องสลาคู่นึงเพิ่นว่าคันน้องสลาท้อง
ได้ห่อไหม
แล้วเพิ่นท้องบ่น่ะนะ เพิ่นมี
รุ่น
จักจัก
กินดอกจัก
หมอก็ว่าหมออันนั้นหันแลหันจะหมออยู่อะไรหรือบ่
หากฟังไปซะก่อน
เออหากันมาแต่เช้าหัวเมื่อกี้
กินท้า
กิน
เอากินถานะ
กินไปก่อนบ่
เออให้น้องสลานะกินถา
เจ้าเลยกินถา
ก็ดีว่าให้น้องสลากินถา
ให้ผู้รู้จักแล้วบ่
มันเตือนหายใจแสดงว่าเราปลอดภัยเป็นส่งลายของเจ้า
ลูกกูออกมาผัดหนาทางดังคมบัดสีไปถามเอายาน้ำกูได้น่ะ
ยังก็กินยาไก่อยู่บ่
ยาว
เออ
มึงกินยาหยังบอก ลูกมึงกินงามแท้บอก
ยามาแต่ต่างประเทศ
ต้องดีกว่าของประเทศเฮาบ่
โอ้ยจะเด้ออันนี้เอาได้
ดีอยู่แล้ว
เฮ้ยยา
ดีเนาะ
สัญญาปฏิเนาะ
บำรุงยาบำรุงหมอ
เห็นบอกอันยาดีไอเพิ่นเขาเจ้าผากมาให้
ยาบำรุงหมอให้มาน่ะเม็ด
อืม
กินน่ะป้าฟิต
ห้าโปมือนี่พอ
คือไปเอาได้อยู่ประเทศนอกคุณนะบอก
แม่น
ฮะ
พอแล้ว
มาทางการ
จะส่งมา
จะส่งมาทางการ
บอก
มันใส่ซองคำบ่
เขาเจ้าส่งมา
จอง
โดย ยังพันพอได้เนาะ
พระเจ้าเห็ด
กำลัง
พอแล้ว
กินยัง
คือใส่
เตรียม
แต่ละเดือน
ซองคำ
จาก
มันบ่พอติแม่เฒ่า
จานละซอง
เออกระจองแล้ว
อันนี้ก็ทดสอบแล้วว่ามีท่านมือไปจังไง
มันบ่พอบ่จังหวะเฮ็ดเพิ่ม
ฮะ
เนี่ยขาดยังคู่นั่นเที่ยว
ทดสอบแล้วมีท่านมือ
มันบ่พอพี่น้อง
เมื่อเที่ยวเขาเจ้า
ถ้าว่าคือสิเม็ด
แต่
ผูกเที่ยว
บ่ใหญ่
คำเดียวบ่ใช่
มาเขาเจ้าก็ใส่ตรง
แม่นเมื่อเกี่ยว
ผูกเขาเจ้าเที่ยวมาเขาเจ้าเก็บอะไรแม่
โอ้
กูเอามาก็ยังไม่ทัน
ยายเงิงเราเฮ็ดเป็นได้พี่น้องเราพับ
กัน
ผูกขาดละเที่ยวได้หัก
มาคืน
ว่ามันแตกเลย
เก็บได้ หัว
โอ้งามเลยนะเห็ดไปเห็ดมาบินก็ได้ได้บัดเจอดิบินเราได้นี่
มีแต่ยาไปฝากท้องมื้อเช้านี่กะ
อ้าวบัดตอนนี้คือบ่มียา
ไปฝากท้องมื้อเช้ากะซาแพงสี่แพงผู้ใน
จ้า
มันหน่อย
บ่หลด
ถ้าดึงเปิดใจ
เจ้าบ่
เอามาเด้
หน่อย
ยาอันนั้นนะ
มากิน
บ่สีบ่ยา
ไปตรวจคลินิกใช่สะ
ฮะ
ไปคลินิกใช่
ไปคลินิกอันนั้นแหละ
หมออัน
บางนั้นมานำแหละเออแม่นแหละบารอ
ปักสองนะทางลงอันห้องหมอนะ <laughs> เว้าดีๆบ่
พ่ออะไรเนาะต้นเดียวใส่ผ้าขาวใส่อันนี้เนาะ
ก็ว่าดีนั่นแหละจังหวะ ไปกับสวา
เอ้ย ท่านผู้บ่าวเราออกมาตรวจแต่ท่านนะ
เนาะเลือใส่เสียแต่ได้มัน
ภายใน
ตรวจ ทุกอย่างเฮ้ย
ภายในเขามาตรวจบ่
ไปเลย
อันนี้ก็
อย่าได้
แล้วแหละวัดหายได้ว่าได้จากเดือนจากเดือนแล้วแหละกำหนดมือคลอดหายได้ห่วยเราอ่ะ
อืม
มายัง
คลอดยามดำหน้าได้นี่เราอ่ะ
อืม
ห่วยถ้ามีตลอดอ๋อมัน
ฮะ
สุด
ก็ดีเลยท่านหมอ
บ่ได้นะ
ว่าเจ้าสิตายหิวนั่นตีแล้ว
ว่ายังก็
เขาฮะเขามัวแต่ดำหน้าเขาสิบ่หาให้กินเรา พูดคำสิว่า จะว่าอย่างออกจากของกันเอ็กโกเลยไปก่อนเด้อว่าฉัน
ไม่งั้นมันเป็นหมากกระโตอะไรเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นหัวดีแต่แม่บ่จะบ่ได้
ใช้เถอะ
ปล่อยแล้ว
หน่วยใหญ่เลยเนาะ เลี้ยงเขา
โอเคพี่น้องมาวันนี้ก็สิลำลาพระจาก
หน่วยใหญ่ บ่ แต่เขาตอดมาคือเป็นหมากกระโต
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี
มันบ่เป็น
หมอน่ะคือ